อุดรธานีประชุมติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอุดรธานีผ่อนปรนประกาศตามพรกฉุกเฉิน เคอร์ฟิว สี่ทุ่มถึงตีสี่ ในขณะที่กิจกรรมอย่างอื่นยังมีผลถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ห้องประชุมกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมชั้น ห้า อาคารหนึ่งศาลากลางจังหวัดอุดรธานี นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอุดรธานีครั้งที่ สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม และคณะกรรมการประเมินสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เพื่อเสนอแนวทางการป้องกันและยับยั้งโรคโควิด สิบเก้า ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อติดตามสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี รับคำแนะนำในการป้องกันการระบาดของโรค และติดตามผลการปฏิบัติงานของศูนย์ฮีโร่ Local Quarantine ซึ่งที่ประชุมได้ทบทวนคำสั่งจังหวัด เรื่องการปิดสถานที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคติดต่ออันตราย การพิจารณาใช้จ่ายเงินทดลองราชการป้องกันและยับยั้งภัยพิบัติกรณีโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา และร่วมกันพิจารณาให้ความเห็นชอบ การขอเปิดดำเนินการและให้บริการของภาคเอกชน การปิดศูนย์ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานธรรมปุเนติ และการขอระงับการเดินรถโดยสารประจำทางสาธารณะหมวดสอง ข้อมูลณวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จังหวัดอุดรธานีมีผู้เข้าข่ายที่ต้องเฝ้าระวังโรค กลุ่มชาวไทยและชาวต่างประเทศรวม สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง คน มีผู้ป่วย แปด คน ไม่มีผู้ติดเชื้อติดต่อกันมาแล้ว สิบสอง วัน รักษาหายเดินทางไปกักตัวที่บ้าน สิบสี่ วัน หก คน จังหวัดอุดรธานีใช้หอพักมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ซึ่งเป็นอาคาร ห้า ชั้น สอง อาคาร อาคารละ สองร้อยหกสิบ ห้อง เป็นโรงพยาบาลสนามและค่ายฮีโร่ รองรับประชาชนได้ ห้าร้อยยี่สิบ คน ปัจจุบันค่ายฮีโร่มีชาวมาเลเซีย กัมพูชา ลาว เมียนมา เข้ามากักตัว ยี่สิบหก คน และได้รับการประสานว่าในเร็ววันนี้จะมีแรงงานไทย ยี่สิบสาม คน เดินทางกลับจากประเทศเมียนมาที่จังหวัดกาญจนบุรีเข้ามากักตัวอยู่ที่ค่ายฮีโร่นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีกล่าวว่า วันนี้อุดรธานีมีประกาศเพิ่มเติม เพื่อให้สอดคล้องกับพรกฉุกเฉิน จากเดิมอุดรธานีมีคำสั่งปิดร้านต่างๆ สี่ทุ่มถึงตีห้า ก็ปรับแก้เป็นปิดร้าน สี่ทุ่มถึงตีสี่ และตามประกาศเคอร์ฟิวที่มีการหารือกันกับทีมแพทย์ว่าหากอุดรธานีไม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่ม ติดต่อกันเป็นเวลา สิบสี่ วัน น่าจะผ่อนคลายประกาศลงได้บ้างนั้นจะต้องรอดูเหตุผลจากส่วนกลางด้วย พลตำรวจตรีวิษณุอุณหเสนี ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีกล่าวว่า ในการบังคับใช้กฎหมายนั้นเป็นไปตามระเบียบสำหรับข้อกังวลใจ ที่ทุกฝ่ายมีวันนี้ ทั้งในเรื่องการอนุญาตให้ออกจากเคหสถานช่วงเคอร์ฟิว ทีมนักรบชุดกาวเป็นข้อยกเว้น ส่วนผู้ที่ขออนุญาตจะต้องดูเป็นรายๆไป
ทีนี้ในข้อกังวลใจของ เอ่อข้าราชการ หรือว่าพี่น้องประชาชนในเรื่องของการเดินทางช่วงเคอร์ฟิวเนี่ยผมเข้าใจว่าคง คง มีความกังวลใจในประเด็นที่ว่าถ้ามีความจำเป็นล่ะนะครับอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยเท่าที่ผมฟังดูเนี่ยบุคลากรทางการแพทย์ ท่านได้รับการยกเว้นตามกฎหมายอยู่แล้วครับท่านไม่ต้องห่วงครับเราอำนวยความสะดวกให้ท่านอย่างแน่นอนท่านคือนักรบเสื้อกราวนะครับเป็นที่ทราบกันว่าท่านคือแนวหน้าอย่างแท้จริง เพียงแต่ว่าเมื่อถึงด่านเนี่ยนะครับก็แค่อำนวยความสะดวกซึ่งกันและกันผมเชื่อว่าต่างคนต่างปฏิบัติหน้าที่นะครับยิ้มให้กันตามนโยบายผู้ว่านะครับก็คงจะทำให้ทุกอย่างเรียบร้อยขึ้นครับ ประการต่อมาครับ ในเรื่องที่ทางท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับท่านได้มี นะครับการมอบอำนาจในเรื่องของการปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงเนี่ยมอบให้ให้กับผบ.ตร.นะครับแต่บัดนี้เนี่ยนะครับการประกาศกำหนดเนี่ยทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยได้ทำเสร็จแล้วแต่ต้องย้อนกลับไปให้ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยได้รับความเห็นชอบเสียก่อน ดังนั้นเนี่ยนะครับจึงจะสามารถนำมานำข้อกำหนดดังกล่าวเนี่ยออกมาแล้วให้มีการอนุญาตเป็นรายๆไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามผมเชื่อว่าถึงวันนี้นะครับ พวกเราโดยส่วนใหญ่นะครับจะปรับตัวกันได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายเนี่ย เราไม่ได้หมายความว่าเห็นคนเดินเพ่นพ่านปุ๊บจับทุกรายไม่ใช่นะครับ เรามีดุลพินิจแล้วก็มองไปที่เจตนาการฝ่าฝืน ถ้าออกมาแล้วมีเจตนาการฝ่าฝืนนะครับเราถึงมีการจับกุม นะฮะอย่างเมื่อวานเนี่ยเมื่อเมื่อวานเนี่ยผมก็ไปตั้งด่านอยู่ที่บริเวณหน้าโรงเรียนอุดรคริสเตียนร่วมกับท่านรองผู้ว่านะครับก็มีรถกระบะมาคันหนึ่งผมคิดในใจหืมมาถูกเวลาจริงๆผมก็ยืนอยู่ท่านรองผู้ว่าก็ยืนอยู่แล้วก็มีข้าราชการผู้ใหญ่ก็ยืนอยู่ นะครับแต่ปรากฏว่าพอเข้าไปดูแล้วเนี่ยปรากฏว่าเขาเป็นช่างของ เอ ไอ เอส ดำเนินการเกี่ยวกับข้อขัดข้องทางระบบทางอินเทอร์เน็ต นะครับหนึ่งแต่งตัวเป็นเจ้าหน้าที่นะครับของเป็นเจ้าพนักงานสองได้รับมีเอกสารจากกสทช สามหลังรถเขาเนี่ยมีแต่สายฟงสายไฟสายเคเบิลบนดงบันไดเต็มไปหมด นะครับผมยังคิดในใจว่าถึงจะไม่มีหนังสือเนี่ยผมยังจะอนุโลมให้เขาเลย เพราะถือว่าเขามาปฏิบัติหน้าที่แล้วดูการแต่งกายเขาก็เป็นช่าง เพราะเป็นที่ทราบกันดีว่าเวลาพวกเราอยู่ที่บ้าน นะครับการใช้ อินเทอร์เน็ตนั้นสูงขึ้น ดังนั้นเขาจึงเป็นหน่วยที่อำนวยความสะดวกให้กับพวกเรานี่แหละครับ ถึงแม้จะเป็นเอกชนเราก็อนุโลมให้ แต่บังเอิญเขาก็ทำถูกต้องตามระเบียบ นั่นคือเขามีเอกสารของทางราชการส่งมาให้ อย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นผมจึงเชื่อว่าในจังหวัดอุดรธานีของเราเนี่ยวันนี้เดินมาได้ดีมากแล้ว โดยมีท่านผู้ว่าเข้มแข็งนะครับ ได้มีมีมาตรการต่างๆ จริงอยู่เราไม่ถึงกับปิดเมือง แต่ว่ามาตรการภายในจังหวัดเราเนี่ยค่อนข้างเข้มแข็งแล้วก็ทำได้ดี แต่สังเกตได้ว่าผ่านมาตั้ง สิบกว่าวันแล้วรายที่แปดยังไม่ขึ้นเป็นรายที่เก้านั่นแสดงว่าเราทำได้ดีนะครับ ผมก็มั่นใจในนะครับที่ทางจังหวัดอุดรได้ได้ได้ทำผมเองในฐานะที่เป็นหน่วยงานหนึ่งด้านบังคับใช้กฎหมายก็พร้อมนะครับที่จะปฏิบัติตามนโยบายของทางจังหวัด ก็จึงได้เรียนข้อห่วงใยที่พวกเราได้มีความกังวลใจเกี่ยวกับการเดินทางนะครับ ซึ่งผมค่อนข้างจะมองมีมุมมองว่าในด่านของเจ้าพนักงานเนี่ยจริงๆแล้วมีปกครองมีตำรวจมีทหาร มีสาธารณสุขมีขนส่ง มีท้องถิ่นท้องที่มีครบทุกกระบวนการนะฮะดังนั้นการใช้ดุลพินิจที่จะดำเนินคดีกับใครก็ตามนั่นหมายความว่าเต็มที่แล้วฮะเต็มที่แล้วถึงจะกุมจับกุมนั่นหมายความว่าเราจะจับทุกรายไปนะครับก็เพียงแต่ว่าเราก็น่าจะต้องดำเนินการให้เข้มแข็งเช่นนี้ต่อไปนะครับ
ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุดรธานี Sripoom Munchapirom ณ อยุธยารายงาน